โดเรม่อน ตอน ผมคือมินิโดเรม่อน
ระวังนะหมอน่าจะจู่โจมเข้ามาใส่เราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ
รับทราบ เฮ้ย แต่ว่ามันจะมีอยู่จริงๆเหรองูยักษ์ในสถานที่แบบนี้นะแอนกลางเมืองนะ
มันต้องมีสิโอมีคนพบเห็นตั้งหลายคนน่ะ
แต่ว่าที่ว่างูยักษ์นี่มันใหญ่แค่ไหน
มันก็ใหญ่มากอะยาวราวๆยี่สิบเมตรเลย
ว้าย
โดลาโดลาโดลา
โอ้ยอะไรอะตกใจหมดเลย
งั้นถ้าเราจับงูยักษ์นั่นได้เราก็จะดูเป็นลูกผู้ชายมากโขเลยใช่ไหมแอน
เอาจะต้องจับมาให้ได้อย่างแน่นอน
จะเป็นอะไรหรือเปล่านะพวกนี้
โดลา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 
อืม
โดลา
งูยักษ์ยังไงล่ะนี่นะอ้วนกลมดิกไปเลยล่ะ
อ๋อ เหรอเหรอเอ๋ยหือ
แต่ว่ารู้สึกแย่ใช่ไหมที่ต้องโดนบังคับให้ไปด้วยอ่ะขอร้องเลยโดเรม่อนนายไปด้วยกันนะ
เฮ้ยโชคร้ายนะเดี๋ยวฉันจะต้องออกไปตามหามีแค่จังด้วยกับทามาคุงนะ
ฮะ เออ เพื่อนแมวของนายเหรอ
อืมหายตัวไปไหนก็ไม่รู้ตั้งสามวันแล้วล่ะ
โอ้ย
อืม
แค่นั้นไม่เห็นต้องสนเลยนี่
ไม่ให้สนได้ยังไงเล่านี่มันเกี่ยวพันกับชีวิตทั้งชีวิตเลยนะ ทามาคุงเราไปกันเถอะ ไปตามหากัน
เอาไปซะแล้วนี่ถ้าฉันโดนงูยักษ์กินน่ะฉันจะตามไปหลอกหลอนนายนะโดเรมอน
โอ้ยช่วยไม่ได้นะ เฮ้ย
ตาเอ๋โดลา
ฮ่า
โดลา
มินิโดเรม่อนก็คิดซะว่าเป็นรุ่นขนาดเล็กของฉันก็แล้วกันนะ ถ้าอยากจะให้ช่วยก็สามารถเอาอะไรก็ได้ออกมาจากกระเป๋าเลยล่ะ
โดลาโดลา ลาลาฮ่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 า ฮ่าฮ่าโดลาโดลา
อืมนี่โนบิตะเจ้าตัวเล็กนี่เอาของว่างออกมาได้หรือเปล่าหิวอ่ะ
อ๋อ
ของว่างได้หรือเปล่า
โดลา โดลา
อ๋อชุดตัวนักกินน่ะ
อืมโดลาโดลา
ซาลาเปาเกาลัดเหรอ
อุ้ยเล็กนิดเดียวเอง
เล็กกระจิต
อ้ำยำยำยำ
ว้าวจิ๋วแต่แจ๋วอร่อยมาก
อืมอืมอืม
อืมเดี๋ยวขอลองหน่อยนะ เอา
โดลายำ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 
เอาแล้วกัน กินส่วนของฉันเกลี้ยงไปหมดเลย
ยำ
เฮ้ยเดี๋ยวโดน
นะ โอ้ย
อ่ะ
โดลาโดลาโดลา
เอาเอาเอาแล้วจะไปไหนนั่นน่ะฮะ
โดลา โดลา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 
อันตรายนะ
โดลาโดลา โดลา
อันตรายอย่าไป
โดลา
อย่า
โดลา
ฮะฮะฮะ เลย
โดลา
เออช่วย
โดลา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 
อืม นี่จนป่านนี้เจ้างูยักษ์ยังไม่โผล่หน้าไว้เห็นเลยสักตีดเดียวอ่ะ
ท่าทางสงสัยมันคงจะกลัวแอนละมั้งเนาะ
เฮ้ยคงงั้นแหละโอ้ จริงด้วยถ้าปีนขึ้นไปบนต้นไม้อาจจะมองเห็นว่ามันอยู่ไหนก็ได้นะ
นั่นน่ะสินะ
เอาละมาแข่งกันดีกว่าอ๋อ มาเลยยิว
อ่ารอจะดูที่แอนเดียว
อ่ะอะจึ๊บอะจึ๊บเฮ้ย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 ปีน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 
รอด้วย โอ๊ยโอ๊ยกระดึบกระดึบ
โดลาโดลา
อ่ะเฮ้ยรอเดี๋ยวสิ
โดลาโดลา
อ่ะ เฮ้ย ฮึบ
โดโยโดลา
ฮึบ ฮะ เฮ้ยโอ้ย เสียงอะไร โอ้ยออกมาแล้ว
อะโดลาอนาคอนดา อะโดลาโดลา
ปืนใหญ่อากาศเฮ้ยแต่ว่าททำไมมันเล็กจิ๋วเดียว
อะโดลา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 กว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 ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เออเอ้ย
ไอ้ยา เอ้ยนี่แน่ โดลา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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยนี่ก่อนนี่ก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงา
โอ้ ย
มันมีอยู่จริงๆนะงูนะมันขนาดใหญ่ขนาดนี้อะ
เฮ้ยก็ธรรมดาไม่ใช่เหรอแค่นั้นน่ะ
เออแล้วประมาณนั้นที่ไหนที่ไหนก็มีอ่ะ
มันมันไม่ใช่ไม่ใช่ความยาวแต่มันเป็นขนาดความใหญ่ของลำตัวมันน่ะ
ฮะ
ฮะ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันจะไปมีงูใหญ่สักขนาดนั้นได้ยังไงกันเล่าโม
เฮ้ยอาจจะเป็นสัตว์ประหลาดก็ได้นะ
เออขนาดนี้ขนาดนี้มั้งเออ
เออเออเออ
มาเนี่ยยังไม่เห็นแม้แต่ไส้เดือนเลยอ่ะ
ว่าแล้วงูยักษ์ไม่มีอยู่จริงหรอกเนาะ
โดลา
นั่นน่ะสิ
นายก็แย่เหมือนกันน่ะหนีไปคนเดียวแบบนั้นแถมยังไม่มีประโยชน์อะไรอีกต่างหากเลยด้วยอ่ะ
โอ้ ยโดลาโดลาโดลากลัว
แต่โดลาโดลาอยู่นั่นน่ะ
อ่าโดลาอนาคอนดาอ่าโดลา
อะไรเหรอ อ๋อ อ๋อจะสำนึกผิดได้ยังไงเนี่ย
โดลาโดลาอนาคอนดา
อะไรโดลาโดลาอยู่นั่นแหละ
โดลาโดลาโดลา
ข้างหลัง ข้างหลังมีอะไร
เฮ้ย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 
ไหนไม่เห็นมีเลยอะ
โดลาโดลา
ฮะ
อ่า
ตรงนี้เหรอ
นั่นนั่นนั่น
เออก็ไม่เห็นมีอะไรอีกแหละหลอกฉันทำไมเหรอเนี่ยฮะเอ้ย
ใหญ่เบ้งใหญ่เบ้งเลยใหญ่เบ้งเลย เอาล่ะ กินละนี่แน่ไอ้
อ้าว ปะโถยทำอะไรลงไปเนี่ยรู้ตัวหรือเปล่า
เอ้ย
เงาอะไร
หา
เงา เงาเงา งู
โดลาโดลาหนีก่อน
ตามมาติดๆเลย
เฮ้ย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 
โอ้ย
เฮ้ย อ่าอันนี้แหละ อันนี้แหละนี่เร็ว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 
เข้าไปไม่ได้อ่ะ เฮ้ย โอ้ย
เฮ้ยนี่แหละอันติ๊กอันติ๊กเลยนี่แน่
โอ้ยไอ้ยี่อีกแล้ว เฮ้ย
นี่
ไปกันเถอะ
ไปแล้ว
โอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เหนื่อย
เฮ้ย
ทำไมต้องเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
พอได้แล้วแทนที่จะสร้างประโยชน์แต่กลับทำให้เดือดร้อนซะนี่
เฮ้ยยังไงโดล่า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 
อยากจะทำแล้วก็ทำตามใจไปเลย
อ่ะโดล่าโดล่าแหละ อืมอืม อืมโดล่าเอ๊ะเอ๊ะ อืมโดล่า โดล่าโดล่าฮะ เฮ้ย นี่น่ารักจัง
ไม่ได้อยากจะพาเจ้านั้นมาสักหน่อย แล้วก็ไม่ได้อยากจะมาที่นี่เหมือนกันแหละ
โดล่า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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บอ๋อ
เรารีบกลับดีกว่า ฮะเสียงอะไร ฮะ อะ อะไรอ่ะ หืม อ๋อแมว เอาละละไม่ต้องกลัวนะ ฮะ บาดเจ็บอยู่นี่นะ เอาละ ไม่เป็นไรแล้วนะ อ่ะ แล้วทำไมนายถึงได้มาอยู่ในที่แบบนี้ได้อะ
โดล่าโดล่า
ฮะ
โดล่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยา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 โดล่าโดล่าโดล่า เฮ้ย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  ยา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 ย
ไม่เลื่อยเร็วจังเลย
โดล่าโดล่า
มินิโดล่า
ยายายาโดล่ากวากวากวากเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โดล่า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  โดล่า ยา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 ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
มินิโดรา
ดาโดล่าโดล่า โดลา
มินิโดราประตูไปที่ไหนก็ได้
โดลาอืม
ไปยังกรงในสวนสัตว์
นี่
อืม
โอ้ตายตายดู
เฮ้ยงูยักษ์อะ
มา
มา
สิ
ได้ยังไงเนี่ย
ได้ยังไงอะฮะ
โอ้ย
นี่นี่โดลา
เออ ดีจังเลยนะมินิโดราขอบคุณมากเลยนะ
โดลาโดลา
จับงูยักษ์ได้เหรอ
ฮะจับงูยักษ์ได้เหรอ
อืมตอนนี้มันอยู่ในกรงในสวนสัตว์แล้วล่ะ
เฮ้ยเรื่องไร้สาระแบบนั้นจะไปเชื่อได้ยังไงอ่ะไม่เชื่อหรอก
ใช่จริงๆแล้วคงจะจับได้แค่ไส้เดือนตัวใหญ่ละมั้ง
ฮึ
นี่จริงๆนะพวกเราสองคนน่ะจับตัวมันได้แล้วเนอะ
โดลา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  เมียวเมียวเมียว
เอ้ยนั่นมิเคใช่ไหมะ
เมียวเมียวเมียว
งั้นลูกแมวตัวเมื่อกี้ก็คือมิแค่จังที่ทามะคุงตามหาอยู่ใช่ปะ
ใช่แล้วล่ะ ขอบใจมากนะที่ช่วยเอาไว้อ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรเราไม่เป็นไร
โดลาโดลา
เออแล้วก็ตอนที่ฉันไม่อยู่อ่ะพวกนายไม่เป็นอะไรกันใช่ไหมะ
อ๋อแน่นอน
โดลาโดลานี่นี่
อ๋อเหรอเหรองั้นเหรอเนี่ยฮะ
เออใช่
ฮ่าฮ่าฮ่า